Decathlon ไปเลยค่ะ
โอเค วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
decathlon บางใหญ่
ชอบไหม
ของเยอะมากค่ะ
เฮ้ยคุมโทนว่ะ
มีคนไหม
คุมโทนว่ะ
ใช่ ไม่แพงนะเนี่ย
เท่าไหร่
1,500
ไม่แพงมันเหมือนเลดวิงแต่ว่ามันจะ
อืม สวยเนาะ
ไม่ใช่หนังหน่อยก้อยมันจะเป็นผ้า
มันเป็นผ้า แต่มันสวย
มันอาจจะน้ำซึมได้แต่มันสวยอยู่ เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งเลยนะ เฮ้ยเนี่ย
อันนี้สวยเนี่ย
ซื้อ Uniqlo นี่ราคาประมาณเกือบ 3,000 นะก้อยแบบเนี้ย จุดประสงค์หลักก่อนวันนี้มาซื้ออะไรก่อน
วันนี้เราจะมาซื้อเก้าอี้กับโต๊ะสนามนะคะ
เพื่อ
เพื่อเราจะไปแคมปิ้ง
เอาไปนั่งเล่นแน่
หลอกๆ
ไม่ซื้อมาอย่างนั้นแหละอยากมาดูบ้างนะไหนๆก็ปลดล็อก
อยากมี item ไว้กับเขาบ้างจ้ะ
ปะ แต่ที่สำคัญมีเซอร์ไพรส์วันนี้ต้องบอกก่อน
มีเซอร์ไพรส์ว่า
มีเซอร์ไพรส์ อันนี้เสื้อนะวิ่งกันฝนได้กันน้ำได้ เฮ้ยสีเจ็บมากเลย1,000นะเนี่ย
ถูกอ่ะ
เออ ถูกอ่ะ
น่าซื้อทุกอย่างเลย
เฮ้ย
ไหนไปดูดิ มีเซอร์ไพรส์ตรงไหนดูดิ
ไปดูเซอร์ไพรส์กันดีกว่าครับ
เห็นถือแวบๆ
ใหญ่มากครับ
อุ๊ยสวยจัง
นี่มุมกีฬา
เฮ้ย อันเนี้ยจะผอมไหมเนี่ย เนี่ยอ้วน
มุมกีฬา เฮ้ยก้อยไปดูกางเกงมวยกันดิ เฮ้ย ทำไมต้องมาดูเหรอครับเผื่อ ซื้อเอาไว้ให้เพื่อนคนญี่ปุ่น450 บาท เผื่อซื้อไว้ให้คนญี่ปุ่น
นี่นี่นี่ น้องเทนนิส
เนี่ยก็เห็นไหม
เท่าไหร่อ่ะ
450
อุ้ยไม่แพงนะ
ฮะโซนกีฬา เดินเอื่อยเฉยมากระวังเดี๋ยวเขาจะล็อกดาวน์นะครับไอ้ยะ เราใกล้แล้วเราใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้แล้วก็ใกล้แล้ว จักรยานไม่ใช่
นี่นี่นี่
เฮ้ย มาวะ มาวะ
เห็นแวบๆละเห็นแวบๆละ โอ้โห อยู่ตรงนี้นี่เอง บอร์ดนกสวยมากไม่หลายอันอ่ะ
เฮ้ย เมีย
3,400
ว้าว
ไม่เห็นด้วยตา
ตามหาตั้งนาน
ถูกๆก็มี 2,000
มีของแล้วเนี่ย เฮ้ยเหลือ3 ชิ้นแล้วก้อย ซื้อปะล่ะ ซื้อปะล่ะ
เนี่ยสีนี้ก็มี
นี่อันนี้มันเป็นของบอร์ดนกเหมือนกัน
เนี่ยสวยเนาะ
แต่ว่ามันจะไม่ใช่ลายบอร์ดนกแต่ว่าล้อมันสวย
สีสวยเนาะ
สีสวยมาก แต่ว่าตรงนี้มันดูเรียบไปเขาว่า แต่ถ้าของบอร์ดนกมันอ่ะมันเหมือนมันทำเป็น อย่างนี้นะกระดาษทรายนะ
มีลูกเล่น
มันดูลงทุนกว่าไอ้นี้หน่อยนึง
มี detail
ใช่เพราะว่า
ขยับเข้าไปข้างในนิดนึงจะหล่นใส่แล้ว
มันมียางนี่ด้วยเห็นไหม ตรงท้ายตรงเทลมันเนี่ย แต่อันนี้มันเน้นล้อ โครงสร้างเหมือนกัน เดี๋ยวลองสักหน่อยไหม
ลองบอร์ด
เดี๋ยวลองหน่อยนะเดี๋ยวเขาลองหน่อย
ไม่เขามีไม่ถ้าลองต้องลองแบบนั้นที่เขามีให้
เออใช่ใช่ใช่เขามีลอง ไอ้ อ่ะก็ถ่ายเขา
เอาลองบอร์ด
เขาจะลองเองนะโอ้โห
อ้าวเหรอคะ
<laughs>
อ๋ออันนี้คืออะไรอะคะ
Cruiser
อ๋อ
มันจะไม่ค่อยเลี้ยวไม่ค่อยได้เอาละลองดิลองดิ ลองดิ
เนี่ยเหรออันนี้คือ เซิร์ฟสเก็ต
เอาขาข้างที่ถนัดขึ้นข้างหน้าก่อนนะครับ
ค่ะ
ล้มโชว์สักหน่อย ล้มโชว์สักหน่อยล้มโชว์สักหน่อย ล้มโชว์สักหน่อย <laughs> ตัวแสบ ตัวแสบ ให้เป็นเล่นที่สวนไม่เล่นมาเล่นที่ของเขา ความจริงเขาให้เล่นแค่โซนนั้นนะก้อย
เอาเหรอเอามาคืนเอามาคืน
เป็นไงเป็นไง
แต่มันต้องเล่นพื้นแบบนี้แหละมันถึงจะดี
เป็นไง บอร์ด cruiser เขาบอกว่ามันเป็นบอร์ดเหมือนไอ้สเก็ตบอร์ดนั่นแหละ
เหรอ
แต่ไม่รู้ว่ามันยาวมันอะไรกว่าหรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นประเภทเดียวกับพวกสเก็ตบอร์ดมากกว่า
อ๋อไปบอกน้อง
cruiser อยากซื้อนะก้อยเนี่ย
มีแล้วอ่ะ
ความจริงอยากซื้อไปเก็งกำไรนะเอาพูดตรงๆเลย <laughs> ขายข้างนอก 5,400 นะครับผมซื้อมา ตอนนี้มีสามอัน
มีความอยากได้สมาชิกเพิ่ม
มันมาดูใกล้ๆเดี๋ยว จริงๆแล้วอ่ะ มันก็คือใช้ truck ตัวเดียวกับไอ้ตัวนี้แหละ
เหมือนบอร์ดนกที่เรามีอยู่
มันก็คือบอร์ดนกนั่นแหละแต่ว่ามันเปลี่ยนสีล้อมา
เปลี่ยนดีไซน์
ให้มันดูสีสวยขึ้นนะ แล้วก็มันไม่มีลายนกแต่ว่าเป็นลายแบบอย่างนี้แทน แต่ว่าด้านหน้าผมว่ามันเรียบไป อย่างที่บอกกับเขาเมื่อกี้ มันแค่วางกระดาษทรายไงแต่นั้นมันพ่นทรายใช่ไหมล่ะ อันนี้มันดู
มันจะมีเกล็ดทรายเห็นไหมคะทุกคน
ไม่อันนี้คือกระดาษทรายที่เขามาแปะ แล้วก็เว้นช่องตรงนี้แต่อันนี้มันเป็นเกล็ดทราย
เป็นเม็ดเม็ดสังเกตจะเห็นเป็นเม็ดเม็ด ดีมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะ
ดี
มีแบบว่าของเยอะมากแล้วก็มีอุปกรณ์หมวก
decathlon
มี
เดี๋ยวเขาลองเล่นกันนะ
อุปกรณ์ safety มีให้ลองเล่นแล้วก็มันเหมือนเป็นโรลเลอร์เบลดยังไงก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นอะ เห็นไหม มีหมวกกันน็อกด้วย อันนี้ก็ราคาประมาณ500อันนี้คือ roller skate นะคะ roller skate skateboard สกูตเตอร์ เรียกได้หลายแบบ นี่ก็สวยนะ เมื่อก่อนเคยเล่นด้วย มันมีให้ลองไหมเนาะ
เฮ้ย ใกล้ใกล้ใกล้ หมวกกันน็อกไหมล่ะ สวยนะเนี่ย ดู ลาย
ได้ น่ารักมากเลย
500 เอง โอ้มาทีเดียว
หน่อยลองหรือยังอ่ะ
ความจริงเราไม่สั่งกับ Shopee ก็ได้นะก้อยเนี่ยอันนี้ก็ถูกกว่า Shopee อีกมั้ง
ใช่
ใช่ไหม
ถูกกว่าที่เราซื้ออีกก็มีบางอัน ไม่แต่เราตอนนั้นมันไม่สะดวกมาไง
เออนะมันปิด
มาไม่ได้ ถ้ามาได้ก็คงซื้อตรงนี้แหละ
ไหน แบบนี้สวยมากเลย
ดีไหม100 เดียว
ไหนแนนลองใส่อีกทีดิ
สีนี้ไม่เอา
ไม่ต้องใส่สีน้ำเงินนี่อีกทีดิ ใส่แล้วก็ใส่แว่นดิ เดี๋ยวพาไปหามูลนิธิคุณปวีณาซะหน่อย
ไม่มีแว่น
<laughs>
แก ไม่นอนได้ไหม
เลื อกเต็นท์สักหนึ่งอันนี่
ว้าว
เข้าไปดูดิ
โอ้ย บ้าเหรอทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้ยมันแค่ลองไว้เฉยๆนะ
ถอดรองเท้าเลยเอ้า
มันโดนพื้นอ่ะ
เป็นเต็นท์แบบกางง่ายๆอ่ะ
โอ้อันนี้ใหญ่มากนี่นอนได้2 คนแน่นอน 3,800 ป่ะ
3,800
อุ้ยอันนี้ที่อาบน้ำเลิศมาก
อันนี้เป็นเหมือนที่อาบน้ำ
ใหญ่ใหญ่ที่
ข้างล่างมันจะปล่อย ก็ได้ถ้ามีห้องน้ำพกพา
โอ้โหอันนี้เต็นท์ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมมี2 ห้องดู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 อันนี้ดี
โอ้
มีสองห้องแล้วก็มีพื้นที่ตรงกลาง
ใช่ ถ้าซื้ออันนี้นะ ไปกางเต็นท์อยู่เป็นอาทิตย์นึงละก็จะเก็บ <laughs> วันเดียวก็ไม่คุ้ม
เจ๋ง
อาณาจักร เรือข่าวเต็นท์นะครับ
เฮ้ยแบบนี้เอาเตียงไปใส่ข้างใน เพราะว่าแบบนี้เอาเตียงไปใส่ข้างใน
ฮะ
แบบนี้เอาเตียงไปใส่ข้างใน มีเตียง
อะไรหรือ
เอาเตียงเข้าไปใส่ข้างใน
อ๋อเตียงนี้1,000นะที่ดูมัน
เหรอ
ใช่
โอ้ยเราคงไม่ขนาดนั้นหรอกสายนะ
ลองแกะเลย อันนี้แหละเซ็ตหม้อไหตะไลปาด เรือ กระทะนี้อันนี้ก็เป็นกระทะได้นะดูแล้วเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
ไม่มีจาน
มันเคลือบเทฟลอนนะเห็นไหมแล้วข้างในนี้ก็มีแก้วใช่ไหม อันนี้ก็ต้มได้อันนี้ไว้ผัดใช่ไหม แล้วก็มีแก้วน้ำใช่ไหมมีมีดใช่ไหม เป็นมีดเนี่ยพลาส
เป็นชุด 3 คนเหมือนครอบครัว นี่ช้อนส้อม
เท่าไหร่อะเนี่ยชุดนี้เท่าไหร่ หนึ่งก็ได้หรือเปล่าวะ คืออะไรนะ เฮ้ยเท่ว่ะ
ยังไงแล้วก็ทำเป็นกระทะ
ใช่นี่กระทะทำเป็นกระทะ
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
บีบ บีบแล้วก็พับ
โอ้ย
กินสัก2 คนนะทำอ่ะ
มันจะยากตอนมาเก็บมาล้างนี่แหละ
แล้วดูโต๊ะครัว นี่เธอจริงจังเลยเนี่ยถ้าเธอซื้อแบบนี้
ต้มมาม่าเนี่ยเหรอ
<laughs> จริงจังคือใช้ชีวิตข้างนอกบ้านนั่นแหละ
แค่ต้มมาม่าเหรอ
<laughs> แล้วมันมีสีเดียวเหรอครับตัวนี้
นี่นะคะ
สีเดียวจ้ะ
เดียว
โมเดลจะมี
จริงๆเราอยากได้สีนี้
อ๋อ
แบบนี้ก็สีเดียวสีเดียว
ตอนแรกผมคิดว่าตัวนี้ตัวใหญ่มากนะผมดูมา
เซตแบบนี้เลย
อ๋อไม่ใหญ่ก็จะมีอย่างนี้เลยแต่ว่ามันก็พกพาสะดวกนะ
ได้โต๊ะแบบนี้แต่
พับครึ่งได้อย่าง
อืม
มันไม่มีเล็กไม่มีใหญ่กว่านี้
เงี้ยค่ะเหลือเท่านี้
ครับ
แล้วก็หิ้วได้ตรงนี้มีตัวหิ้ว
ครับ
เป็นกระเป๋าเลยเบาๆเวลาไปไหนก็พกพาสะดวก
ครับ มันเล็กไป ดูเก้าอี้นะ <laughs>
เปรย์ไหมคะ
ไปเดี๋ยวเราไปหาวิธีนั่งเก้าอี้กัน
ยามลมโชยมา จะมารีวิวเก้าอี้แหละค่ะคือตอนนี้เราจริงๆเราเล็งแล้วนะคะว่าเราจะเอาสีเขียวออก ฟ้าๆหน่อยแต่ตอนนี้เรา แผนเปลี่ยนนะคะเนื่องจากว่าโต๊ะที่เราจะเอาอะค่ะมันเล็กเกินไป คราวนี้เราก็จะเอาโต๊ะที่มันเป็นแบบว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ปรับระดับได้แต่มันดันเป็นสีอะไรคะน้ำตาล
ครับ
ตอนนี้เขาก็เลยมาเล็งดูค่ะว่าเราจะใช้เก้าอี้สีอะไรดีนะคะเพื่อที่ให้มัน
นี่ พาไปดูโต๊ะกันไหม
เข้ากันไปดู คือประเด็นคืออยากถามจริงค่ะว่าโต๊ะมันได้ใช้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
หรือว่าจะไปขายหมูทอด นี่ค่ะจริงๆนางมองอันนี้ไว้
อันนี้
<laughs> แกดูสิโต๊ะกับฉันเนี่ยเท่ากันเลยเนี่ยความกว้างเท่านี้
สินค้าขายดีนี่เขาบอก500เนี่ยถ้าคุณดูจาก
นี่ค่ะ
ออนไลน์มานะ
ดูจากในออนไลน์มาอาจจะดูตัวใหญ่
แต่มัน แต่ว่ามันขนาดเล็ก
เท่านิดนึง
เล็กประมาณว่าเป็นเก้าอี้นั่งโน้ตบุ๊กอะวางโน้ตบุ๊กอะแต่อันนี้นะ
ส่วนอันนี้นี่ที่เราเล็งไว้เพราะมันปรับได้นะคะตรงนี้ปรับ ความสูงสูงต่ำ
อันนี้ 1,100
1,100
ปรับได้แล้วก็พับ
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราจะต้องไปยืนดูเก้าอี้
นี่ พับแล้วเป็นอย่างนี้ก้อยลองยกดิยกได้หรือเปล่า
เป็นกระเป๋านะคะ ก็สะดวกเก็บ
สำหรับผู้หญิง ประมาณ2กิโลเขาบอก
นี่ค่ะมันก็ประมาณนี้นะคะ
2.3 กิโล
ก็เวลาจะไปขายหมูทอดก็ไปกางได้เลย
แต่เขาบอกว่าทำอาหารบนนี้ได้ก็คือวางเตาแก๊สที่เป็นแก๊สกระป๋องก็ได้
อุ้ย เชี่ย
ไม่ละลาย อ่ะตัวนี้โดนแน่
เราต้องเอาหมวกไปจ่ายตังค์ด้วยนะคะเนี่ยซื้อหมวกมา
ได้หมวกมาอีกอันนึง
หมวก
อ่ะ
อันนี้ตอนนี้เขากำลังปรับลงมาแล้วนะคะจะเห็นว่ามัน
ได้ลองแล้วบอกเขาลองแล้วเก้าอี้ ลองพอดีกับเก้าอี้เลยตัวละ450
โอเคไหมโอ้ย
บาท แต่นี่ประเด็นตอนนี้คืองงอยู่ว่าจะปรับขึ้นยังไงเขา
ก็ยกขึ้นไง
ยกขึ้นเลยเหรอ
กดนะ กดต้องกดไหม ต้องกดให้มันคลายล็อกก่อนไหม ไม่วะ ไปเรียกเจ้าหน้าที่มาเลย
เรียกเจ้าที่ก่อน
ให้เขาสอน
เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาให้ดูก่อนนะ
นี่ค่ะนี่เราจะต้องการใช้สีนี้ ก็คือตอนแรกเราคิดสีนี้ไว้เพื่อที่จะมาเอาโต๊ะตัวนี้แต่โต๊ะตัวนี้มันเล็กมาก
อ่ะเก้าอี้ อีกรอบหนึ่ง ยังอีกเนี่ยเก้าอี้เอาเนี่ย
อันนี้คือเป็นแบบเก้าอี้ที่นางอยากจะได้นะคะ
พอดีเลย
ดีไหมคะไหนลอง
โคตรเท่เลย
ทำอาหารสิคะ คือมากเลยค่ะ คืออะไร
โคตรเท่เลย ไป
ให้เขาสอนวิธีปรับขึ้นปรับลงด้วยนะ
พี่ครับ พี่ครับ อันนี้ปรับขึ้นยังไงครับ
ดันตัวสลักขึ้นได้เลยอะ
อ๋อดึงขึ้นเลย
อยากให้มันล็อกพอดีล็อกป๊อกเนี่ยก็คือล็อก
อ๋อ
ก็ดึงขึ้นได้เลย
อ๋อ
แค่นั้น
ขอบคุณครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เลือกเลยเอาเลยไหม
มีวางให้เขาเหมือนเดิม
เอาเลยไหม
โอเค เอาเก้าอี้ก่อน
เอาไปเก็บ อ่ะ ไปดูเก้าอี้ไหมไป จะได้รีบเอานี่มัน 6:48แล้ว
เนี่ยมันมีแบบนี้ตอนนี้ชั่งใจอยู่ว่าจะเอาตัว700หรือว่าเอาตัว450
แล้ว700สีอะไรสีนี้หรอ มันเข้ากันใช่ไหมล่ะ มันเข้ากันใช่ไหม
ไม่เข้ากันเท่าไหร่
700 นี่ซื้อหมวกยังไม่ได้จ่ายตังค์ เดี๋ยวขอนั่งก่อนอันนั้น มันแค่มีอันนั้นถ้า จริงอ๋อ อันนั้นมันจะนั่งสบายกว่ามันกว้างกว่า
มันใหญ่กว่าไง
แต่อันนี้เขานั่งได้เพราะเขาตัวเล็กไง
แล้วมันเหมือนมันสูงกว่าด้วยนะ แต่คิดว่าเอาต่ำๆแบบนี้แหละ
ไม่
อันนี้สูงไปถ้าไปเทียบกับเก้าอี้ตัวนั้นเทียบกับโต๊ะตัวนั้นแล้วอะ
แต่เธอนั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้
ไป งั้นก็เอาเลย ไหนอะ ตอนนี้ได้ครบแล้วไหมคะหรือไปไหนต่อ
ไปดูอีกหน่อยไหมล่ะมีเวลาเหลือ
แล้วเตาโตนี่คือค่อยซื้อใช่ปะ
เอ้ยลืม
กระทะ
<laughs> ไม่ไอเตาแก๊สปิกนิกอะเขาเห็นในเนี้ยมันไม่มี
มีแก้วน้ำด้วย
เออ
อันนี้คือ กล่องอาหาร อืม นี่ไง อ๋อนี่เอากล่องอาหารใส่ตรงนี้
เก็บความร้อน
ไม่เป็นหม้อ เราคงไม่ถึงเช้าอะค่ะเราคงไปแป๊บเดียว
อ๋อนี่ก้อย ก้อย นี่
อะไรเหรอ
มันมีเตาแก๊สอันนี้พวกนี้เขาไว้
อ๋อล้อมไว้กันลม
ไม่เขาไว้ชงกาแฟครับแบบนี้ที่เขาเห็นนะ
อืมอืม
แต่มันจะมีแก๊สปิกนิกกับปุ๊บปุ๊บอันนั้นเอาไว้ทำอาหารหนักๆอะ
นี่นี่นี่
ไม่อันนี้ก็แนวชงกาแฟเหมือนกัน
นี่แก้วเหรอ ขีดที่สี่
เนี่ยก็อยากได้แบบนี้ไหม ที่เป็นชิ้นเมื่อกี้อะ
ที่เราแกะเมื่อกี้ใช่ปะ
650มันจะมีทั้งหมดเลย
อืม
มีนี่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 แต่ว่ามันออกแนวแคมปิ้งนะ
อืม
จริงไม่จริงๆแล้วเราเอาอุปกรณ์ที่บ้านไปใช้ก็ได้นะ <laughs> มันไม่ต้องเป็นเซ็ตขนาดนี้ก็ได้ กระทะใหญ่ๆนี่มันกระทะเล็กนะ เราทำกินจริงๆมันแบบต้องหนักๆหรือเปล่าวะ
อืมอืมอืม
แต่นี้มันเน้นพกพาสะดวก
อืม
เดี๋ยวเอาไว้ถ้าสมมุติได้ไปแคมปิ้งจริงๆแล้วกัน
ใช่
แต่ถ้าไปทำกับข้าวเล่นๆกินข้างนอกบ้านเฉยก็เอาหม้อพวกนั้นแหละ เพราะมันขนของคงไม่ได้ขนเยอะไปไง เอาประมาณนี้นะ
ค่ะอันนี้ก่อน
โอเค
ไปเถอะ
ที่นอนเดี๋ยวครั้งหน้าก่อน
มาแป๊บเดียว ได้ค่ะ
อันนี้คือเราได้ใช้แน่นอนเพราะปกติเราไปเล่น Surfskate แล้วก็จะมีตัวหนึ่งอยู่แล้วแต่อันนี้มันเก็บของได้เยอะกว่าวางของได้เยอะกว่าแล้วก็มีเก้าอี้นั่งสบายกว่า ได้ใช้แน่นอนแต่พวกนั้นยัง
อืม
จริงๆแล้วก็ เดี๋ยวจะหมดไปเยอะด้วย
ใช่
นี่ก็ 1,900 นะ
ใช่ ถุงนอนไหมล่ะถุงนอน
นะ
ยังไม่ได้เอาแคมป์
<laughs> เอา
ก็ถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วเขาไม่ล็อกดาวน์ค่ะถ้าเราไปเมื่อไหร่เราก็คงได้มากลับมาซื้อที่นี่อีกแต่ถ้าเขาล็อกดาวน์เราก็คงอาจจะต้องหาซื้อในเน็ต เราก็ไปไหนไม่ได้ไง โอ้โหอันนี้คือ
หน้าหนาว
เที่ยวอันนี้เราจะไปเที่ยว ฤดูหนาวไม่ใช่ เที่ยวตอนฤดูหนาว มีห้องลอง นี่คืออะไร1 2 3 4 5 6 7 8
มาผมจริงเรามาหาที่ปิดคลิป ยังไงวันนี้ทั้งหมดก็ อันนี้เท่าไหร่1,100 450 450
1,000 อันได้ของแถม
900 2,100มาแป๊บเดียว 2,100
2,100
อุปกรณ์แคมปิ้งความจริงอ่ะที่นี่ถูกนะ ถูกมากเลยถ้าเป็นเล่นพวกยี่ห้อ DOD อะไรที่เขาเล่นกันนะ
อืม
อันนั้นก็จะแพง
อืม
นะ ยังไง decathlon ที่นี่ก็ ดีนะครับมีทั้งอุปกรณ์กีฬาด้วยแล้วก็แคมปิ้งด้วย
ใช่ช็อปเพลินเลย
ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับเพื่อนๆเจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม <laughs> มารีวิวช้าหน่อยแต่ก็มานะ
จ้ะ
โอเคนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย